การที่อิสราเอลทำลายกระบวนการสันติภาพการเจรจาคุยในกาตาร์เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางเลยทีเดียว แต่ว่าเหตุการณ์วันนี้ที่มันเกิดขึ้นในกาตาร์ผมคิดว่ากลุ่มประเทศอาหรับทราบดีว่าสหรัฐอเมริกาเปิดไฟเขียวให้กับอิสราเอลในการปฏิบัติการครั้งนี้ผมคิดว่ามันจะบั่นทอนความเชื่อมั่นของกลุ่มประเทศในโลกอาหรับต่อสหรัฐอเมริกาถ้ามันเกิดความขัดแย้งระหว่างกาตาร์กับอิสราเอลซึ่งแน่นอนจะไม่เฉพาะกาตาร์เท่านั้นมันจะหมายถึงกลุ่มประเทศในโลกอาหรับในภาพรวมด้วยซึ่งตรงนี้จะกลายเป็นปัญหาระยะยาวสำหรับสหรัฐอเมริกาเป็นอุปสรรคสำคัญในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง การพึ่งพาสหรัฐอเมริกาด้านความมั่นคงจะปลอดภัยต่อประเทศตนเองในอนาคตอีกหรือไม่และสิ่งที่สำคัญผมคิดว่ากาตาร์ก็คงจะพยายามที่จะให้เกิดสมดุลอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยพยายามที่จะถอยห่างจากสหรัฐอเมริกามานิดหนึ่งในขณะที่ก็จะเข้าใกล้ชิดกับจีนและก็รัสเซียมากยิ่งขึ้น
เห็นปฏิกิริยาของคุณทรัมป์ที่ออกมาบอกว่าไม่ happy นะคะ ไม่พอใจกับการโจมตีครั้งนี้ของอิสราเอลต่อกาตาร์ในทุกๆมิตินะคะ อาจารย์วิเคราะห์ว่า เป็นความรู้สึกเป็นท่าทีเช่นนั้นจริงๆนะคะ หรือว่าสหรัฐอเมริกาก็จำเป็นจะต้องพูดหรือว่าสื่อสารเช่นนี้
สหรัฐอเมริกาต้องพยายามที่จะ balance นะครับในฐานะที่ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับพันธมิตรที่แนบแน่น ของตนเองในภูมิภาคนะฝ่ายหนึ่งเป็น เป็นผู้กระทำก็คือประเทศอิสราเอล นะครับในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ผู้ถูกกระทำนั่นก็คือกาตาร์ นะแล้วสหรัฐอเมริกาก็ได้รับบทเรียนเคยได้รับบทเรียนจาก จากสถานการณ์ที่มันคล้ายๆกัน นะครับถ้าคุณกีตาร์จำได้ในช่วงทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ประเทศแรกที่ทรัมป์ไปเยือนในตะวันออกกลางและในโลกด้วยก็คือประเทศซาอุดิอาระเบีย หลังจากที่ทรัมป์ไปเยือนซาอุดิอาระเบีย นะครับทรัมป์ก็กลับมาออกมาโพสต์ว่า จะมีการจัดการกับกาตาร์ นะฮะในฐานะที่เป็นรัฐสนับสนุนการก่อการร้ายในทำนองนี้นะครับและหลังจากทรัมป์กลับ ไปในสหรัฐอเมริกาไม่กี่วันปรากฏว่าซาอุดิอาระเบียก็ปฏิบัติการ ปฏิบัติการปิดล้อม กาตาร์ นะฮะแล้วตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคือมันคือสิ่งที่ เป็นการผิดพลาดในเชิงนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอย่างรุนแรง นะฮะเพราะว่ากาตาร์เนี่ยเป็นพันธมิตรที่สำคัญ ของสหรัฐอเมริกากาตาร์มีฐานทัพอเมริกันที่ใหญ่นะแล้วกาตาร์เป็นประเทศที่ให้การสนับสนุนปฏิบัติการครั้งต่างๆของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางนะฮะครั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาเสียหายหนักเลย นะจนกระทั่งท่าทีของทรัมป์ท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาต้องปรับเปลี่ยนไปและพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการปรองดองระหว่างซาอุดิอาระเบีย กับกาตาร์อีกครั้งหนึ่ง นะครับครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันยิ่งกว่าครั้งนั้น นะครั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดความขัดแย้งระหว่างกาตาร์กับอิสราเอล นะซึ่งแน่นอนจะไม่เฉพาะกาตาร์เท่านั้นมันจะหมายถึงกลุ่มประเทศในโลกอาหรับในภาพรวมด้วยซึ่งเป็นพันธมิตรกับ สหรัฐอเมริกากับอิสราเอลอีกตัวแสดงหนึ่งที่เป็นพันธมิตรแนบแน่นกับสหรัฐอเมริกาตรงนี้จะกลายเป็นปัญหาระยะยาว สำหรับสหรัฐอเมริกา เป็นอุปสรรคสำคัญในการดำเนิน นโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางคุณกีตาร์ลองคิดดูนะครับว่าขณะนี้เนี่ย ผมคิดว่า ประเทศใน กลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียรัฐอาหรับทั้งหลายรวมถึงกาตาร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะหวาดระแวงต่อบทบาทของสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นละ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้กลุ่มประเทศ จี ซี ซี กับสหรัฐอเมริกาความสัมพันธ์ระหว่างกันมันตั้งอยู่บนฐานในสิ่งในสิ่งที่เรียกว่า oil for security นะน้ำมันแลกความมั่นคง นะสหรัฐอเมริกาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาคือประเทศที่มีบทบาทในการประกันว่าประเทศต่างๆเหล่านี้ใน ในกลุ่มประเทศ จี ซี ซี เนี่ย จะไม่เกิดปัญหาความมั่นคง จะไม่เกิดความขัดแย้งจะไม่เกิดสงครามจะไม่มีใครกล้าที่จะมาโจมตี คุณกีตาร์ลองดูสิครับสงครามในช่วงที่ผ่านมาช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นทั้งเยเมนทั้งไอ อะไรนะฮะอิรักทั้งซีเรียหลายประเทศเลยเกิดสงครามกลางเมืองเกิดสงครามระหว่างประเทศนะแต่ว่าไอ้สงครามเหล่านั้นเนี่ยมันไม่กระทบกลุ่มประเทศ จี ซี ซี เลย ทั้งๆที่มันอยู่ใกล้กันสนามของสงคราม นะฮะนั่นหมายความว่าอะไรครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเป็นฝ่ายที่การันตีให้ความมั่น มั่นใจว่ากลุ่มประเทศ จี ซี ซี เนี่ยจะไม่ถูกทำร้ายจะไม่ถูกทำลายเสถียรภาพด้านความมั่นคงแต่ว่าเหตุการณ์วันนี้ที่มันเกิดขึ้นในกาตาร์ นะฮะแล้วก็ผมคิดว่ากลุ่มประเทศอาหรับทราบดีว่าสหรัฐอเมริกา เปิดไฟเขียวให้กับอิสราเอลในการปฏิบัติการครั้งนี้ผมคิดว่ามันจะบั่นทอนความเชื่อมั่นของกลุ่มประเทศในโลกอาหรับต่อสหรัฐอเมริกา นะฮะเราเห็นสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ ตอนที่ฮูซี่เนี่ยใช้โดรนเข้ามาถล่มโจมตีคลังน้ำมันของประเทศซาอุดิอาระเบียต่อหน้าต่อตาการคุ้มกันทางอากาศของสหรัฐอเมริกา นะตรงนั้นผมคิดว่าคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ซาอุดิอาระเบียปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศ นะไปพูดคุยกับอิหร่านฟื้นความสัมพันธ์กับอิหร่านและมีความใกล้ชิดกับจีนและก็รัสเซียมากยิ่งขึ้น นะผมคิดว่าเหตุการณ์วันนี้ที่มันเกิดขึ้นในกาตาร์ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนโยบายต่างประเทศของกาตาร์เหมือนกันว่าการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาด้านความมั่นคง จะปลอดภัยต่อประเทศตนเองในอนาคตอีกหรือไม่ นะฮะและสิ่งที่สำคัญผมคิดว่ากาตาร์ก็คงจะเหมือนกับซาอุดิอาระเบียพยายามที่จะให้เกิด เอ่อเกิดสมดุลอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยพยายามที่จะ ถอยห่างจากสหรัฐอเมริกามานิดหนึ่ง ในขณะที่ ก็จะเข้าใกล้ชิดกับจีนและก็รัสเซียมากยิ่งขึ้นในลักษณะอย่างนี้นะครับ
อีกจุดหนึ่งคือที่อิหร่านค่ะอาจารย์คะก่อนหน้านี้มีปฏิบัติการที่โจมตีแล้วก็ตอบโต้กันกับอิสราเอลนะคะหลังจากนั้นก็มีการพักสู้รบกันไปนะคะอาจารย์ ประเมินว่าจะมีความเสี่ยงเพิ่มเติมหรือเปล่าที่จะมีการสู้รบมีการปฏิบัติการระหว่างกันอีกหลังจากที่อิสราเอลในช่วงหลังมานี้นะคะก็โจมตีหนักทั้งในพื้นที่ของกาซาโจมตีไปที่ กลุ่มของ ทางฝั่งของเยเมนด้วยนะคะแล้วก็รอบนี้ที่กาตาร์นะคะก็ดูเหมือนว่าความพยายามในการที่จะปฏิบัติการของอิสราเอลนั้นดูจะแข็งกร้าวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะกับอิหร่านมีแนวโน้มยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ใช่ครับคือคืออิสราเอลมีแนวโน้มที่แข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลได้ถล่มโจมตีหลายประเทศเลย นะที่ตุนิเซียก็ไปถล่มโจมตีไอ้เรือช่วยเหลือกาซาเป็นขบวนเรือที่เริ่มมาจากเริ่มต้นมาจากประเทศสเปนนะขบวนเรือเรือฟอติล่านะครับ นอกชายฝั่งตุนิเซียเนี่ยนะฮะปรากฏว่าอิสราเอลก็ใช้โดรนไปถล่มโจมตีตรงนั้นอิสราเอลถล่มโจมตีประเทศซีเรีย นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาอิสราเอลโจมตี เยเมนและล่าสุดเนี่ยที่ เลบานอนนะก็มีการถล่มโจมตีหนักเลยนะแล้วก็ มาล่าสุดเนี่ยประเทศกาตาร์อีกนะครับ คือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนโยบายของอิสราเอลค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนไปมาก นะต่อภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยนะ สิ่งที่มันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปก็คือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่อิสราเอลพยายามที่จะทำมากก็คือว่าการ ไม่เป็นศัตรูกับกลุ่มประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางทั้งหมด นะฮะอย่างเช่นในยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ย อิสราเอลก็จะมีนโยบายที่เรียกว่า Periphery Doctrine นะคือให้ความสำคัญกับไอ้กลุ่มประเทศขอบนอกของภูมิภาคตะวันออกกลางและเราจะเห็นได้ว่ายุคนั้นเนี่ยอิสราเอลมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับอิหร่าน นะแล้วก็ประเทศตุรกีด้วยแต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่หรือเป็นศัตรูกันกับกลุ่มประเทศในโลกอาหรับ นะตอนหลังเนี่ย ปรากฏว่าสถานการณ์มันปรับเปลี่ยนไป นะหลังการปฏิวัติอิหร่านเนี่ยอิหร่านก็กลายเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอล ในขณะที่ตุรกีหลังการเลือกตั้งที่ได้ได้พรรค ยุติธรรมและการพัฒนาขึ้นมาปกครองประเทศตั้งแต่ปี สองพันสอง เนี่ยพรรคนี้ก็มีนโยบายในการต่อต้านการยึดครอง ของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์นะแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นว่าไอ้สองประเทศที่เป็น Periphery เนี่ยนะฮะเป็นประเทศขอบ ประเทศรอบนอกของภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ย หันมาเป็นศัตรูกับอิสราเอลนะเพราะฉะนั้นอิสราเอลจึงมีนโยบายใหม่ นะคือนโยบายให้ความสำคัญกับแกนกลางคือในโลกอาหรับนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นตอนหลังเนี่ยอิสราเอลพยายามที่จะผลักดันอับราฮัมแอคคอร์ด นะฮะคือสานสัมพันธ์กับโลกอาหรับปรับความสัมพันธ์กับโลกอาหรับ นะฮะ แล้วก็มีหลายประเทศที่ไปทำข้อตกลงสันติภาพ กับอิสราเอล นะครับแต่ว่านับตั้งแต่เหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสามเนี่ยผมคิดว่า วันนี้กลยุทธ์ยุทธศาสตร์นโยบายต่างประเทศของของอิสราเอลต่อภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังเปลี่ยนไปอย่าง อย่างสำคัญ นะฮะคืออิสราเอลไม่สนไม่สนใจแล้วนะว่าใครจะเป็นพันธมิตรหรือเป็นศัตรูกับตัวเองนะแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการก็คืออำนาจเหนือ กว่ากลุ่มประเทศทั้งหมดในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะพูดง่ายๆก็คือว่า นับจากนี้ต่อไป ไม่ว่าประเทศไหนในตะวันออกกลางเนี่ยอิสราเอลสามารถที่จะจัดการได้หมด นะเข้าไปปฏิบัติการอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ รัฐต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางตระหนักถึง อันตรายทางด้านความมั่นคงของตนเองมากยิ่งขึ้นและนำไปสู่การ ร่วมมือร่วมใจสร้างความร่วมมือกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องการ เห็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว นะอิหร่านพยายามมานานครับคุณกีตาร์ครับพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าอิสราเอลเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคตะวันออกกลาง แล้วอิหร่านก็พยายามที่จะสร้างความร่วมมือกับประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลาง เป้าหมายของอิหร่านก็คือการขจัดอิทธิพลของอิสราเอลและขจัดอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาในภาคตะวันออกกลาง ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศอิหร่านในการที่จะขับเคลื่อน นโยบายทางการเมืองทางการทูตของตัวเองในการสร้างความร่วมมือกับกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย การภัยคุกคามจากอิสราเอลที่จะมีต่ออิหร่าน ก็ยังไม่จบครับคุณกีตาร์ครับนะเพราะว่า เรื่องของนิวเคลียร์เนี่ยก็ยังมีอยู่นะฮะ มีรายงานออกมาบอกว่าปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาในในอิหร่านล่าสุดเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ทำลาย ศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้งหมดนะมันทำลายไปแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง นะแล้วอิหร่านกำลังเริ่มต้นใหม่ นะฮะอิหร่านกำลังพยายามที่จะพัฒนาขีปนาวุธของตัวเองให้ก้าวไกลมากยิ่งกว่าเดิม อิหร่านพยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์กับ ประเทศต่างๆในตะวันออกกลางจีนรัสเซียตรงนี้ผมคิดว่ามันคือภัยคุกคามสำคัญต่ออิทธิพลของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะเพราะฉะนั้นความขัดแย้งจะไม่จบและผมก็เชื่อว่าปฏิบัติการของอิสราเอลที่จะเกิดขึ้นกับอิหร่านเนี่ยมันก็คงจะเกิดขึ้นแน่ๆแต่ว่าคงจะไม่ไวๆนี้นะครับ
เพราะอะไรคะอาจารย์คะที่อาจารย์ประเมินว่าระยะเวลาไม่น่าจะเป็นช่วง เวลาอันใกล้นี้
คือ ผมคิดว่าประการแรกเลยเนี่ยต้องยอมรับว่า อิหร่านขณะนี้เนี่ยพลังอำนาจ ลดน้อยถอยลง นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอิหร่านก็ยังมีศักยภาพในการที่จะตอบโต้อิสราเอล นะ อิหร่านเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับ อิสราเอลนะฮะห่างกันเป็น สองพัน กิโลเมตร นะฮะ และสภาพ บรรยากาศสภาพสิ่งแวดล้อมทางการเมืองในภูมิภาคตะวันออกกลางก็กำลังปรับเปลี่ยนไปมากครับคุณ คุณกีตาร์ครับ นะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณกีตาร์ครับถ้าเราบอกว่า
ค่ะ
โลกอาหรับ มีความสัมพันธ์อย่างไรถ้าเราเราถามนะว่าโลกอาหรับมีความสัมพันธ์อย่างไรกับอิหร่านนะโลกอาหรับเห็นว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นในในสภาวะอย่างนี้เนี่ย โลกอาหรับกับอิสราเอลมีเป้าหมายร่วมกันนะในการที่จะ จัดการภัยคุกคาม นะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แล้วนะคุณกีตาร์ครับ วันนี้กลับกลายเป็นว่ารัฐอาหรับมองว่าภัยคุกคามสำคัญไม่ใช่อิหร่านนะแต่ว่าเป็นอิสราเอลในสภาวะอย่างนี้เมื่ออิสราเอลไม่มีพันธมิตรในภูมิภาคในการที่จะไปจัดการกับอิหร่านเนี่ยผมคิดว่า อิสราเอลคงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ได้ ง่ายๆนะครับประการที่สองนะครับผมคิดว่าการที่จะจัดการกับอิหร่านในขณะที่อิหร่านก็ยังมีศักยภาพในการที่จะตอบโต้ทางการทหารนะฮะ อิสราเอลต้องอาศัย สหรัฐอเมริกาครับ นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาดู ละล้าละลังนะฮะ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะ ใช้ปฏิบัติการเต็มรูปแบบกับประเทศอิหร่านมากนัก นะฮะ ไม่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเราเห็นท่าทีชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกา ไม่เอาด้วยกับอิสราเอลในการที่จะจัดการกับอิหร่านนะเมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า ปฏิบัติการครั้งต่อไปของอิสราเอลต่อประเทศอิหร่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะเป็นเรื่องที่จะต้องมีการเตรียมการ อย่างรอบคอบไม่อย่างนั้นเนี่ยอิสราเอลจะเสียหายหนักเลยเพราะว่าตัวเองเป็นประเทศเล็กๆนะการถูกตอบโต้กลับเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลอย่างหนักเลยผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคนที่เป็นฝ่ายต้องการที่จะหยุดสงครามใน สงครามกับอิหร่านระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยก็คือประเทศอิสราเอลเองเพราะว่าอิสราเอลไม่สามารถที่จะต้านทานสงครามที่มันกินระยะเวลายาวนานได้อิสราเอลเป็นประเทศที่ ถนัดในการทำสงครามแบบรวดเร็ว คุณกีต้าครับอย่างเช่นสงครามหกวัน ในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดเนี่ย อิสราเอลเข้าไปถล่มโจมตีปุ๊บเข้าไปยึดครองนะฮะทำลายโครงสร้างทางการทหารของรัฐอาหรับแล้วก็ประกาศชัยชนะนั่นคือความถนัดของประเทศอิสราเอลแต่ว่าการทำสงครามกับอิหร่านซึ่งมันมันส่อแนวโน้มว่ามันจะเป็นสงครามระยะยาวแล้วก็เป็นสิ่งที่อิหร่านชอบเนี่ยนะฮะอิสราเอลไม่ถนัด นะเพราะฉะนั้นการที่อิสราเอลจะตัดสินใจทำสงครามกับอิหร่านเนี่ยคุณกีต้าครับ เขาต้อง วางแผนอย่างรอบคอบ แล้วแผนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นแผนของการเผด็จศึกอย่างรวดเร็ว นะการวางแผนในลักษณะอย่างนั้นไม่ใช่เป็นไม่ใช่ที่จะใช้เวลา สั้นๆนะมันคงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฮะอันนี้ก็ผมคิดว่ามันคือปัจจัยที่ทำให้เราพอที่จะไว้วางใจได้ว่าการเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ในในช่วงระยะเวลานี้คงยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายอาจารย์สราวุธมอง ฉากทัศน์ของความขัดแย้งในตะวันออกกลางหลังจากนี้อย่างไรคะ ปฏิบัติการของอิสราเอล
ว่า
เริ่ม active มากขึ้นเรื่อยๆค่ะอาจารย์
ใช่ครับผมคิดว่าเออโอ้โหมันมันช่วงนี้มันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์มากนะฮะแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ที่กาตาร์เนี่ยผมคิดว่ามันกระทบชัดเจนต่อ เอ่อการเจรจาหยุดยิงสงครามในดินแดนฉนวนกาซา นะฮะ กาตาร์เป็นเป็นคนกลางตลอดต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วเพราะว่าสงครามระหว่าง กาซากับ อิสราเอลเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่มันเกิดขึ้นยาวนานนับตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วกาตาร์ก็เป็นประเทศคนกลางไกล่เกลี่ยมาตลอดต่อเนื่อง นะฮะแต่พอกาตาร์ถูกกระทำในลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า กาตาร์คงจะต้องมา ทบทวนนโยบายในการเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย นะครับประการที่สองเนี่ยฮามาสเอง คงจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจบทบาทของสหรัฐอเมริกา และอิสราเอลอีกต่อไป นั่นหมายความว่าการเจรจาหยุดยิงในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นะฮะแล้วมันจะทำให้สถานการณ์สงครามในกาซาดำเนินต่อไป นะครับแล้วตราบใดที่สงครามในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยมันยังคง เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันไม่มีอะไรรับประกันว่าสถานการณ์มันจะไม่ไม่ขยายขยับตัวกลายเป็น สงครามที่ เกิดในระดับภูมิภาคได้นะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์วันนี้สำคัญครับคุณกาตาร์ครับการที่ อิสราเอลทำลายกระบวนการสันติภาพการเจรจาคุยในกาตาร์เนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางเลยทีเดียว
ค่ะ มีจุดหนึ่งที่มีสัญญาณที่น่าสนใจนะคะกับพันธมิตรที่อาจจะอยู่นอกภูมิภาค ของทางอิหร่านนะคะ นั่นก็คือจีนนะคะ ผู้นำของอิหร่านก็ไปร่วมพิธีสวนสนามของจีนที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และวันนั้นก็เป็นการรวมตัวกันของผู้นำในขั้วที่เป็น Global South และพันธมิตรนะคะ สื่อโลกก็บอกว่านี่คือขั้วอำนาจใหม่นะคะ ที่จะมา ถ่วงดุลฝั่งของอเมริกานะคะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ มีนัยยะสำคัญใน มุมทางภูมิรัฐศาสตร์ยังไงคะ ในมุมของอาจารย์สราวุธ
ครับแน่นอนครับอิหร่านไม่มีทางเลือกครับ อิหร่านเป็นประเทศที่เมื่อก่อนทำมาค้าขายมีความใกล้ชิดกับยุโรปตะวันตกมาก นะฮะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยอิหร่านถูกบีบ ถูกแซงชั่นทางเศรษฐกิจ นะถูกกดขี่ถูกกระทำมาตลอดต่อเนื่อง ไม่เฉพาะแต่สหรัฐอเมริกาแต่ชาติตะวันตกที่รวมตัวกันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านไม่มีทางเลือกครับเมื่อก่อนเนี่ยอิหร่านมีนโยบายต่างประเทศที่เรียกว่า neither East nor West ในยุคสงครามเย็น อิหร่านไม่เอาทั้งตะวันมหาอำนาจที่เป็นโลกตะวันตกแล้วก็โลกตะวันออกหมายถึงสหภาพโซเวียตแล้วก็สหรัฐอเมริกา แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมคิดว่าอิหร่านปรับเปลี่ยนไปมากนะอิหร่านให้ความสำคัญกับโลกตะวันออกให้ความสำคัญกับการไปผูกมิตรกับรัสเซียและก็จีน นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมคิดว่าเราเห็นการแบ่งขั้วของโลกชัดเจนมาก นะครับอิหร่านอยู่ฟากจีนแล้วก็รัสเซีย นะฮะแล้วก็สหรัฐอเมริกาอิสราเอลชาติตะวันตกก็อยู่อีกฟากหนึ่ง นะฮะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันคือ มันคือ มันคือสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักว่า นับจากนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีการแข่งขัน จะมีความขัดแย้งจะมีสงครามที่มัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามจุดต่างๆของโลก
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ